ทีละหก
อ๋อเพนกวินค่ะเอา
เอาไปอยู่ในเสื้อแอบไปได้ยังไง
2 บวก 2 บวก 4 บวก 4 บวก 6 บวก 6 ค่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่
มาม่าเช้าป่านเนี้ยมาม่านัดใครมาเนี่ย
โอ้ยจะนัดอะไรกันล่ะคะวันนี้วันหยุดมาม่าจะนัดใครแต่ว่าเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ไป
เฮ้ย
ก็ไม่เห็นมีใครมา
ไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย ใครมากดออดอะไรเล่น
เฮ้ยมาม่า นั่นอะไรอะคะ
เอาไปดูดีกว่า ไปเขาไปดูกันค่ะ
โอ้
เฮ้ยจดหมายอะไรอ่ะ
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะเปิดเลยค่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยใช่ไหมเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
โอ้โห ทางสก๊อต คิตซ์ซุปไก่สกัดสำหรับเด็กเขาชวนพวกหนูไป Play and Learn ไปเป็นหัวหน้าหมู่เปิดโลกกว้างฟังดูน่าสนุกจังเลยไปไหมคะเกรซกาย
ไปค่ะไปไปไป
ถ้ารู้อย่างนี้จะรออะไรล่ะคะไปกันเลยดีกว่า
ไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ Kidzooona Mega Bangna เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะสก๊อต คิตซ์ซุปไก่สกัดสำหรับเด็กนะคะเขาส่งการ์ดมาชวนท้าเรามาทำกิจกรรมในหัวข้อลับสมองให้คมกริบเลยค่ะหม่าม้าค่ะ
อ๋อหมายถึงให้มาทำกิจกรรมตามที่กำหนดเพื่อพัฒนาสมองและร่างกายของเราใช่ไหมคะป๊าป๊า
ถูกต้องเลยทั้ง3ภารกิจนี้นะคะเน้นพัฒนาเรื่องสมองไหวพริบความจำแล้วก็ร่างกายค่ะน่าสนุกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปดูไหม
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมนะคะมาม่าขอให้เด็กๆเนี่ยเติมพลังด้วยสก๊อต คิตซ์ซุปไก่สกัดสำหรับเด็กก่อนนะคะ
ค่ะ
มาช่วยเกรซเปิดหน่อยค่ะ
ของอร่อยเพิ่มพลังความเก่งของหนูหอมช็อกโกแลตอร่อยที่สุดเลยขอเพิ่มอีก
สำหรับแม่ๆนะคะกล่องเปล่าสก๊อต คิตซ์ซุปไก่สกัดสำหรับเด็กรสชาติใดก็ได้นะคะมีค่ามากๆอย่าเพิ่งทิ้งเพราะว่าสามารถนะคะนำกล่องเปล่านี้มาเป็นส่วนลดค่าผ่านประตูตลอดวันสำหรับเด็ก 20% ที่ Kidzooona ทุกสาขากันเลยค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มแข่งขันกันนะคะเรามาฟังกติกากันก่อนดีกว่ามาม่าดูแล้วนะมันไม่ธรรมดาเลยค่ะเพราะว่ามันมีการจับเวลาแล้วก็ต้องแข่งขันกับอีกทีมหนึ่งด้วย
ฮะมาม่าเราต้องแข่งกับอีกทีมด้วยเหรอคะ หนูตื่นเต้นมากๆเลย หนูอ่ะที่รู้ๆนะ หนูต้องชนะแน่ๆเลย
เอ๊ฟังดูเหมือนพร้อมมากเลยนะเนี่ย
นั่นสิ
พร้อมครับ
งั้นเราไปเริ่มกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยนะคะ
ไปเลย
ไปเล ย
ตอนนี้นะคะเกมที่1อยู่ในมือของมาม่าแล้วค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะกับเกมคิดเร็ววิ่งไวให้เด็กๆวิ่งเก็บแผ่นป้ายบนลู่วิ่งเป่าลมนะคะพร้อมแล้วกับโจทย์ที่1 1 บวก 2 บวก 3 บวก 4 บวก 5คำตอบคือเท่าไหร่คะ
อ๋อ15
คำถามที่2นะคะ4 บวก 3 บวก 2 บวก 1คำตอบคือ
อ๋อ10 20ค่ะ
คำถามสุดท้ายค่ะ2 บวก 2 บวก 4 บวก 4 บวก 6 บวก 6ค่ะได้คำตอบเท่าไหร่
ได้เยอะอีกเยอะอีกหน่อย อ๋อ24
เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันดีกว่าค่ะว่า
กับเวลาด้วยนะว่าใช้ไปเท่าไหร่ค่ะ
ใช่
เป็นไงคะ
เหนื่อยค่ะ
<laughs> มั่นใจว่าถูกไม่ถูก
ถูก
มั่นใจแน่นะ
ถูกค่ะ
เอา
มาฟังเฉลยกันค่ะ
มาเช็คคำตอบกันค่ะ
ข้อแรกนะคะ1 บวก 2 บวก 3 บวก 4 บวก 5คำตอบคือ
คำตอบคือ
15ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ถือไว้หน่อยข้อ2นะคะ4 บวก 3 บวก 2 บวก 1คำตอบคือ10ถูกต้องค่ะ
โอ้เก่งนะเนี่ยข้อสุดท้ายนี่ยากนะนับนิ้วเมื่อกี้เห็นนิ้วมันด้วย
โอ้ นิ้วรัวเลยค่ะข้อสุดท้าย2
<laughs>
บวก 2 บวก 4 บวก 4 บวก 6 บวก 6คำตอบคือ24ถูกต้องค่ะ
ส่วนเวลานะครับใช้ไปทั้งหมด
72 วินาที
58.72 วินาที ยังไม่จบนะพร้อมจะต่อภารกิจต่อไปหรือยัง
พร้อมค่ะ
ไปเลยค่ะ
เกมที่2พร้อมแล้วนะคะเด็กๆค่ะ เริ่มเลยเกมสัตว์โลกพิศวงค่ะให้ตามหาตุ๊กตาสัตว์โลกพิศวงนะคะจงหานกอะไรก็ได้ที่บินไม่ได้มาให้เยอะที่สุดภายในเวลา2 นาทีนะคะเดี๋ยวมาจะบอกเริ่มนะคะ
มาม่าเดี๋ยวจะจับเวลานะคะ
1ตัวมี1คะแนนพร้อมหรือยัง
มีหลายตัว
ไม่รู้มีกี่ตัวไปหาแล้วกัน
ตัวให้ได้เยอะที่สุดค่ะ1 2 3ไป
หนึ่งสองสามเริ่ม
หา เจอไหมเอาเจอไหมเอาเจอแล้วค่ะเอาไปค่ะโอ้สองตัวแล้วค่ะเอาไป เจอไหมอุ้ยเจออีกหนึ่งแล้วค่ะโอ้นก
แก้วบินได้
แก้วบินได้ไหม
ได้หรือเปล่า
บินได้ไหม เอ้ย
ไม่ได้
ไม่ได้มีคืน
เอานกที่บินไม่ได้เท่านั้นนะ
นกที่บินไม่ได้
เอาเจอแล้วเหรอเจอฟลามิงโก้เหรอ
นี่
อ๋อเพนกวินค่ะเอา
เอาไปอยู่ในเสื้อแอบไปได้ยังไง
เจอไหมเจอไหมเจอไหม มีไหม อ๋อเจออีกหนึ่งแล้วเอา โอ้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 มีเพียบเลยเอา
ตอนนี้นะคะเหลือเวลาอีก1 นาทีนะคะ
เหลือเวลาอีก1 นาทีค่ะเอาไป
เร็ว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 
อ๋อได้เจออีกหนึ่ง เอา
ตรงนี้ไม่มีค่ะ
ตรงนี้ไม่มีค่ะ ไม่มีเนาะ
อีก27 วินาที
ดูนี้ดูให้ละเอียดสิมีไหม
คนทุกซอกทุกมุม
มีไหมเอา
อีก10 วินาทีนะคะ
7 6 5
3 2 1หมดเวลา
หมดเวลาทุกคนกลับมาทุกคนกลับมา
ก็ครบ2 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะมานับกันดีกว่าว่าเด็กๆจะได้กี่คะแนนกันค่ะ
อ่ะน้องเกดได้ยังไงบ้างอ่ะ
ไหนเด็กๆบอกก่อนซิว่านกอะไรที่บินไม่ได้บ้างที่หนู
เพนกวิน
ก็เพนกวินกับฟลามิงโก้
เพนกวินเนี่ยบินไม่ได้ถูกต้องแต่ฟลามิงโก้เนี่ย
ไหนนับสิ
บินได้ค่ะดังนั้นเราจะนับแค่เฉพาะเพนกวินนะคะเอานี่มาคืน
บินได้ค่ะ เพนกวินเท่านั้น อันนี้มา
หนูจะบอกว่าเมื่อกี้หนูเพิ่งเห็นฟลามิงโก้อีกตัว
ตอนนี้นะคะไหนนับสิ
ไม่เป็นไร
1 2 3
1 2 3 4
ทำไปได้4 คะแนนไปต่อไปภารกิจต่อไปเลยไหมเกมต่อไป
ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
เกมที่3นะคะอยู่ในมือของแม่แอนแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะคะเกมมหัศจรรย์แห่งสีนะคะให้เด็กๆเนี่ยตามหาสีที่ถูกต้องในบ่อบอลโดยแม่แอนจะมีภาพขาวดำให้นะคะแล้วก็จับเวลาภาพละ2 นาทีค่ะเราเริ่มหรือยังคะ
เริ่มค่ะ
ภาพแรกนะคะยีราฟสีอะไรคะ
สีเหลือง
เริ่มเลยค่ะ
ที่แคชเชียร์ Kidzooona ค่ะ ขอเชิญผู้ปกครองน้องเนยติดต่อมาที่แคชเชียร์ Kidzooona ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เร็ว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 
ทีละ6
เร็ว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 เอาให้ได้เยอะๆเลย ตอนนี้นะคะเหลือเวลาอีก1 นาทีกับ10 วินาทีค่ะ เร็ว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  อีก15 วินาทีนะคะ
เร็ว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 
9
8 7
7 6 5
เร็ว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 
3 2 1หมดเวลา เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันก่อนดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มนับลูกบอลนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเด็กๆหยิบลูกบอลถูกสีหรือเปล่า นั่นก็คือสีเหลืองถูกต้องนะคะป๊าป๊า
โอ้เด็กๆทำได้ดีมากเลยค่ะ
ใช่
แทบจะเต็มทุกตะกร้าเลยนะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวป๊าป๊านะคะ ป๊าป๊าจะเริ่มนับนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่อ่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 8 5 10
108 109 110
108 109 110 ค่ะภาพแรกได้ตั้งเยอะนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเรามาต่อภาพ2ค่ะ
ภาพที่สองค่ะ เป็นภาพปลาทองนะคะ คิดว่าสี
สีส้ม
อ่ะถ้างั้นเริ่มเลย เร็ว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 
Kidzooona สวัสดีค่ะ ในเวลา 16 นาฬิกาจะมีการจัดกิจกรรมชักเกยอร์น้องๆและ
เหลือ1 นาทีนะคะ เหลือ1 นาทีแล้วนะ
ไกลมีเปล่าไปหาเร็ว
Kidzooona สวัสดีค่ะ ในเวลา 16 นาฬิกาจะมีการจัดกิจกรรมชักเกยอร์น้องๆและผู้ปกครองคนไหนสนใจขอเชิญเข้าร่วมได้บริเวณ
มันจะมีอ่ะลูกไอเนี้ยโอ้ป๊าป๊าเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> มันเล็กเกินไปโอ้ ตามใจ โอ้ เป็นไงเจอไหม
9 8 7 6 3 2 1หมดเวลาแล้วค่ะ
หมดเวลาแล้วกลับไป จมน้ำอยู่แถวนี้แหละ
โอ๊ย หา ยากจังเลยอ่ะ ไม่มีเหลือเลย
เป็นไง
ไปตั้งไกลแต่หาไม่เจอเลย
หาไม่เจอเลย อ่ะ
ภาพที่สองนะคะปลาทองก็คือสีส้มนั่นเองนะคะป๊าป๊าเริ่มนับลูกบอลเลยค่ะ
โอเคต่อไปนะคะได้กี่ลูกนะ2
16
4 6
16
8 10 12 14 16 คะแนนค่ะโอเคต่อไปค่ะ
มาถึงภาพสุดท้ายนะคะนั่นก็คือภาพนี้ค่ะนี่ภาพอะไรคะ สี
สีแดง สีแดง
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ สีแดงสีแดงสีแดงใช่ไหมใช่ไหมเอาเร็ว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 
เอาไปเก็บกัน
ท่าอะไรท่ายากจัง
ไม่รู้หาไม่เจอค่ะ
หาไม่เจอ ไม่มีเหรอลูก เราไปซื้อสีมาทันไหมแล้วเรามาย้อมเองอ่ะ ไม่น่าทันเหรอ เฮ้ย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  โอ้ยโดนแย่งด้วยโอ้ยมีแย่งกัน เออ20 วิ20 วิ กาย ไม่ทันไม่ทันลูกสุดท้ายนี่ไม่ทันไม่ทันนะคะ
ลูกสุดท้ายเอาออกนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเริ่มนับเลยค่ะ
1 2 3 4 5อ้าวหมดแล้ว 1 2 3 4 5 6 5 บวก 6 11 11
รวมแล้วได้เท่าไหร่ โอเคค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจวันนี้เป็นไงบ้างลูก
สนุกมากเลย
แต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเพราะหัวหน้าหมู่เราจะต้องไปแข่งท้าทายอีกทีมหนึ่งค่ะ
หนูอยากรู้คะแนนแล้วค่ะ
สำหรับคะแนนในวันนี้นะคะ เกมที่1นะคะ58 วินาที เกมที่2ได้4ตัวนะคะแล้วก็เกมที่3ได้137ลูกนะคะ เดี๋ยวเราให้โอกาสน้องเกรซน้องกายท้าทายคู่แข่งเรายิ้มแย้มทีวีนิดนึงอ่ะ
น้องยิ้มน้องแย้มมา Play and Learn แบบลับสมองในคอมคลิปส มากๆเลยนะ เย้
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมารับสมองสนุกๆแบบนี้นะคะสก๊อต คิตซ์ซุปไก่สกัดสำหรับเด็กนะคะเขาก็มีโปรโมชั่นที่ Kidzooona ด้วยค่ะหมา
เพียงนำกล่องเปล่าสก๊อต คิตซ์ซุปไก่สกัดสำหรับเด็กนะคะ
รสชาติไหนก็ได้นะครับ
มาเป็นส่วนลดนะคะค่าผ่านประตูตลอดวันสำหรับเด็ก 20% ทุกสาขากันไปเลยค่ะ
ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง 31 ตุลาคม ปี 2562 นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนดีกว่า บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย